ถ้าเป็นไปในฝ่ายที่คิดไม่ดี คิดไปในทางอกุศลอย่างนี้ เราก็อยาก ที่จะไประงับมัน หรือไปแทรกแซง หรือเราก็ไม่อยากให้มันมีในใจเรา นั่นเห็นไหม อันนั้นมันมันขัดมันขัดแย้งต่อสัจธรรม ขัดแย้งต่อความจริง ทีนี้เพื่อให้เราให้เราเดินตรงกลางเนาะ ให้เราเดินตรงกลางเราก็มาเจริญกรรมฐานก็ดี เออเจริญผู้รู้ ใหม่ๆเราไม่มีกรรมฐานเราก็มาดูกระดูกอย่างนี้ นั่งดูกระดูกให้ได้สักนาทีสองนาทีอะไรอย่างนี้ เพื่อให้ ไอ้ผู้ที่ไปดูกระดูกนั่น ผู้ที่ไปดูกระดูก เขาเรียกว่าตัวที่ไปรู้กระดูกอันนี้มันเป็นตัวตัณหาเรา เราก็ต้องอาศัยตัณหานี่แหละมาพลิกเป็นตัวผู้รู้ทีนี้เพราะตัวที่ไปรู้นั่นแหละ ต่อไปมันจะเป็น ผู้รู้อืม เอ่อก็เหมือนเราตาเราไปจ้องดูของที่เราพอใจนี่ อืมเราก็รู้จัก ทีนี้เราก็ก็มาจ้องดูอย่างอื่นที่เราไม่รู้จัก ก็เอาตาในนี่เห็นไหม อืม ก็คือการเจริญกรรมฐานนั่นแหละ ก็อาศัยตัวไปรู้ก่อน ตัวไปรู้กระดูกตัวไปรู้ ไอ้ เนื้อตัวไปรู้เอ็นผมขนเล็บฟัน ตับม้ามหัวใจนี่ อันนี้เราอาศัยตัวไปรู้อาศัยตัวตัณหาอาศัยตัณหาเรายกขึ้น อืมเพื่อรอทีนี้เจตนาเราก็เพื่อรอมาดูใจของเรา ใจก็คือความดีดดิ้นทะยานอยากในแต่ละวันในฝั่งดีฝั่งเลวฝั่งอะไรก็ เราก็มีความเห็นให้มันถูกต้องไว้ ความเห็นถูกต้องนี้มันจะเป็นความเห็นที่ไม่ขัดแย้งต่อความจริง ต่อสัจธรรมนะ สัจธรรม ก็คือมาดูทั้งฝ่าย ที่ชอบใจแล้วก็ฝ่ายที่ไม่ชอบใจ พอพอฝ่ายไม่ชอบใจเกิดขึ้นอารมณ์ความคิดความรู้สึกไม่ชอบใจเกิดขึ้น ที่เราต้องน้อมมาดูก็คือความดีดดิ้นของตัวตนเราของใจเรานะ ไม่ใช่เราจะไปตามดูที่อารมณ์หรือไปเกิดในอารมณ์ เราก็พยายามมาดูที่ตัวตนของเราอยู่เรื่อยๆแต่ตัวนั้นก็ปล่อยให้มันเกิดปล่อยมันอิสระ เท่าที่ เท่าที่กำลังของเราเท่าที่กำลังผู้รู้ของเรา เท่าที่ศีลของเราจะสำรวม เพื่อ ประคับประคองอยู่กับมันได้นะ ฝั่งซ้ายนี่เห็นไหมฝั่งซ้ายความไม่ดี ฝั่งอกุศลอย่างนี้ เราก็ต้องอยู่กับมันให้มันได้ ฝั่งไม่ดีนี่ฝั่งบ้าๆบอๆอะไรก็ตามที่เกิดในใจเรา เห็นไหม เมื่อเมื่อฝั่งดีเกิดขึ้น เราก็มาน้อมมาดูที่ตัวตนเราเรื่อยๆเห็นไหม ต่อไปมันจะค่อยๆรู้จักเออนี่มัน นี่มันเราตัวนี่เข้าไป เข้าไปเกิดเข้าไปตะคุบเข้าไปครอบครอง เออต่อไปเห็นเรื่อยๆทีนี้เราเห็นความดีดดิ้นต่อทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝ่ายของ ธรรมพวกนี้นี่ เออเมื่อเมื่อเมื่อตัณหาไม่เข้าไปตะคุบทั้งสองฝั่ง ไอ้ทั้งสองฝั่งนี้มันก็เป็นธรรมะที่เนี่ยทีนี้มันก็จะเป็นธรรม ซึ่งธรรมมันนี้มันก็มีมาตั้งแต่เราไม่ทันทันมาเกิดอีกธรรมตัวนี้ แต่ว่าเมื่อมาเกิดนี่เราครอบครองเรามันก็เลยไม่เป็นธรรม มันก็เลยเป็นของของเราอะนะเห็นไหม ต่อไปเมื่อตัวตนเอ่ยเมื่อตัณหาดับนี่ ไอ้ที่เป็นของของเรานั่นเห็นไหม ตัวเรามันก็ดับ ของเรามันก็ไม่ใช่ของเราละทีนี้ เห็นไหม อารมณ์โกรธก็ดีอารมณ์หงุดหงิดก็ดีหรือว่าทุกข์ก็ดีหรือว่าความเศร้าความเหงาก็ดี ไอ้ถ้าตัณหามันดับแล้วนี่มันแยกตัวพรากตัวหรือ ไอ้สลัดตัวออกมานี่ อารมณ์พวกนี้มันก็เป็นธรรมะ เออเห็นไหม ตัวเรามันก็ไม่มีในนั้น ตัณหาก็ไม่มีในนั้น เมื่อมันเป็นธรรมะแล้วไอ้ไอ้ผู้ไปทุกข์ในในในโลก ในภพพวกนี้ก็ไม่มี ภพพวกนี้ก็ไม่มีผู้ไปเกิดเห็นไหมตัณหาดับ เออเนี่ย <coughs> ถึงว่าทั้งสองฝั่งนี้ <coughs> เราเราปล่อย ปล่อยให้ ไอ้สิ่งเหล่านี้นี่ มันเกิดเป็นอิสระ สิ่งเหล่ามันก็คือโลก โลกธรรมน่ะนะ อืมโลกธรรม โลกธรรม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือโลกสมมุติ มันมีมาตั้งแต่คุณออฟยังไม่เกิดนู่น ไอ้ความตื่นกลัวสะดุ้งมันก็มีมาตั้งแต่เรายังไม่เกิด เพราะฉะนั้นเรามาเกิดนี่อาการพวกนี้ มันไม่ใช่ว่ามันมีมาในปัจจุบันนี้ แต่สิ่งที่เรากระทบในปัจจุบันนี้ มันไปดึงเอาของเก่าที่อยู่ในอดีตของเรามันมันมันผุดขึ้นมา อืมของเก่ามันผุดขึ้นมาแต่เรานี่เข้าใจผิดก็เลยไปเชื่อมโยงว่าเออมันเป็นเพราะนี่มันเป็นเพราะนั่นมัน อาการตัวนี้มันมาจากนี่อันนี้เราเชื่อมเอา เราเชื่อมโยงเอาผูกเอาอันนี้เราไม่อยู่กับปัจจุบันธรรม อืมถ้าเราอยู่กับปัจจุบันธรรมคืออยู่ด้วยอยู่อยู่ด้วย อยู่กับปัจจุบันนั่น อยู่กับปัจจุบันด้วยการมีสัมปชัญญะ เราก็จะเห็น ความดีดดิ้นในใจของเราอืม เห็นอาการทางร่างกายเราก็น้อมมาดูที่ ความดีดดิ้นในใจของเรานี่เห็นไหมเราก็จะอยู่กับปัจจุบันธรรม ทีนี้มันจะดิ้นแรงขึ้นแรงขึ้นทุกวันแรงขึ้นเดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็ ก็พยายามฝืนอดทนฝืนฝืนที่จะดู ฝืนที่จะดูตัวตนของเราที่มีปฏิกิริยาต่อโลก ต่อโลกธรรมเห็นไหม ทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีเราเดินตรงกลาง เดินตรงกลางก็คือปล่อยให้มันเกิด ตรงกลางก็คือเราอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับผู้รู้คือการไปเห็นตัวตนของเราอยู่ เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆเห็นอยู่เรื่อยๆนานเข้านานเข้ามันก็เกิดความชำนาญ เออเมื่อเกิดความชำนาญ การที่จะอยู่เหนือทุกข์ได้มันก็จะมีขึ้น ก็คือปัญญาพุทธะมันก็จะมาเกิดรองรับ เห็นไหม ก็เหมือนเราเป็นเด็กนั่นแหละ เราเป็นเด็กอนุบาลเห็นไหม แรกๆเราก็ต้องอดทนมาหัดคัดตัวหนังสือ หัดอ่านกอไก่ขอไข่ก็ลำบากหน่อย ก็ต้องมีคนจับมือเราเออคนจับมือเราเขียน คอยประคับประคองเราเห็นไหม ก็เหมือนอย่างที่คุณออฟเป็นตอนนี้แหละ ก็มีซินดี้คอยจับมือเขียนตัวหนังสือ คอยสะกดกอไก่ขอไข่ ทีนี้ต่อไปแต่เราก็ต้องมีความพยายามในตัวของเรา พอเราทำไปเรื่อยดูไปเรื่อยสงสัยไปเรื่อยเห็นไปเรื่อยไอการพัฒนาการมันก็จะเกิดขึ้นมาเองเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเดินตรงกลางก็คือ ไอ้ฝั่งดีก็ดีฝั่งไม่ดีก็ตามนี่ อืม เราให้มันเกิดได้เออเราต้องมีความเห็นถูกต้องว่า ของพวกนี้มันมันมัน มาตั้งแต่เรายังไม่เกิด เราจะมาห้ามมันนี่เราเป็นผู้ครอบครองครอบครองโลก เอ่อการปฏิบัติก็คือการวางโลก วางอัตตาวางตัณหา เมื่อวางแล้วก็จะเห็นนะ เห็นมันแสดงเห็นปฏิกิริยาต่างๆ เอ่อเดือดเนื้อร้อนกายร้อนใจ เอออย่างนี้นะนี่นี่แหละคือ เมื่อเราเดินทางสายกลางมันจะเห็นทั้งฝั่งซ้ายเห็นทั้งฝั่งดีอยู่เรื่อยๆกระทบเข้ามาในใจ เราก็เห็นสงสัยเพื่อไม่ให้เราไปเกิดในฝั่งซ้าย คือฝั่งความเป็นอกุศลความไม่ดีแต่ว่าให้ปล่อยปล่อยให้มันเกิดได้ เราก็สำรวมกาย สำรวมวาจาเออ ไม่ ให้มันเป็นไปตามมันฝืนอดทนเอานะ แต่บางทีมันก็โป้งป้างไปแล้วก็เออก็รู้ว่าเออนี่มันมันไปกับมันแล้วมันตัณหามันเอาไปกินเอาไปพาไปเกิดแล้ว ก็เริ่มใหม่เรื่อยๆเห็นไหม พอฝั่งดีปั๊บ เป็นกุศลปั๊บเราก็ไปเกิดเลยแต่คุบเลยว่าเออนี่มันดีแล้ว มันมันดีของประเสริฐอันนี้เราก็ไปเกิดในฝั่งดีเมื่อไปเกิดในฝั่งดีมากเท่าไหร่ เห็นไหม ต่อไปฝั่งไม่ดีมามันก็ ซัดไปเกิดฝั่งนั้นอีกมันก็ไม่อยู่ตรงกลางเห็นไหม ถ้าอยู่ตรงกลางมันจะเห็น สิ่งที่เป็นในฝ่ายดีเป็นไปในฝ่ายดีมันเกิดในใจนี่ เราก็เห็นตัวดิ้นเราอยากใช้ก็มี ดิ้นอยากเอาไประบายก็มี ดิ้นอยากไปใช้ก็มีอยากดีดดิ้นนั่นเห็นไหม เราก็เห็น เออ พอฝั่งฝั่งอกุศลเกิดขึ้นฝั่งความไม่ดีไม่งามเกิดขึ้น ไอ้แทนที่มันจะไปใช้หรือมันจะไปดูในในอารมณ์ฝ่ายอกุศล มันก็จะมาสังเกตตัวตนของตนเอง มันจะดิ้น
ปั้นปั้น
อยากไปใช้นั่น
ตัวไหนบันทึกเสียง
เอออยากไปใช้มันก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆอย่างนี้มันก็จะต่อไปมันจะเกิดญาณ เออเกิดความชำนาญ เออมันจะอยู่ตรงกลางได้เรื่อยๆอะไรเกิดมันก็สงสัยมาอยู่ตรงกลาง เห็นฝ่ายนี้เกิดก็สงสัยมาอยู่ตรงกลางก็เห็นแต่ เห็นแต่ปัจจุบันธรรมคือตัวตนของตนเองคือความดิ้นทะยานอยาก เนี่ยก็พัฒนาการไปอย่างนี้ไปก่อน